จิเอ้ยเทสกะเทนโชไปโป๊ะโป๊ะติดขี้ปึ๊บนี่ยังมีคุยะแตกเลยไงล่ะโอ้โหฉันเป็นตัวประกอบหัวส้มอย่างนั้นล่ะ มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วยังไงล่ะ
เติมเกมราคาถูกนะครับผมจะไม่ ขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ OverTopup เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
เพราะเมื่อเราถึงเลเวล 50 นะครับผมจะได้ costume มาใหม่ ซึ่งเป็นร่างบังไคที่สุดยอดมากๆ ซึ่งเราจะเล่นแทนไปเลยเลยอะใครที่บอกเบคุยะเป็นพระเอกอย่างนั้นเหรอ ก็ต้องแทนไปเลยครับผม นี่พลังรถไปโชว์ไปหน่อย แล้วเราก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับผม เราจะทำอิจิโกะ ขึ้นขั้นสุดยอดยังไงครับผม โดยการที่เราจะ reset ใหม่หมดเลย ไป คือ 180 อย่างนั้นเหรอ แล้วเราก็อัพ อิจิโกะโชว์เด็กๆไปหน่อยครับผม ก็ดูเอาละกันทุกคนเรามาขึ้นมาถึง UR ไปที่เรียบร้อยนะครับผมกับอิจิโกะงะเป็นยังไงล่ะ คนที่ดูถูกค่า มันต้องโดนแบบนี้ แล้วขึ้น UR ไปที่เรียบร้อยนะครับ ถามว่าขึ้นทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะขึ้นทำไมวะกูชีวิตเลยเบียคุยะก็ดีอยู่แล้วนะครับผมแต่เราก็จะทำอิจิโกะให้สุดยอดไปเลยนะครับแทนเบียคุยะ6ดาวของเราอย่างนั้นนะ ตอนนี้ยัง5ดาวอยู่นะครับแต่เราจะในอนาคตผมจะรับขึ้น6ดาวแน่นอนนะครับจะเป็นตัวอวยของผมเองใครที่ดูถูกอย่างนั้นเหรอ มันต้องโดนดีแน่นอนนะครับผมโอเคทุกคนเรามาเล่นดีกว่าโอเคทุกคนเราอิจิโกะเข้าทีมแทนเลยครับผมนี่แล้วก็เปลี่ยนขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะทุกคนนะแนนตอนนี้ก็มีตัวละครมาเพิ่มนะครับผมอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับว่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาอีก3ตัวละครให้เราสู้ฮะ นี่ครับผมอิจิโกะของเรามาดูกันว่าเราจะเป็นอิจิโกะที่แบกทีมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นงินแตงโมที่จะแบกทีมนะฮะโอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยละกัน คนที่ดูถูกมันต้องโดนอิจิโกะบังไคผมไปหน่อยนะฮะ มาเปิดมาโทชิโร่ก่อนนะผมเอ้ยเบคุยะมาก่อนแซมโบสุระเบาไปหน่อยหนูตีไม่เข้าหรอกนะแล้วก็โทชิโร่ปล่อยติมาเปี้ยงติดแข็งไหมติดแข็งหรือเปล่าลดเกาะไปก่อนไงล่ะก็มาซึโมโต้พัดไปอีกรอบนึงปับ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 ไม่เป็นอะไรหรอกนะแล้วก็งานนี้สึสับโป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไป แตงโมกินแตงโมมาเอาแตงโมไปกิน อย่าติดคีไหมเปี้ยงโอ้โหตายไป3ตัวเทสกะเทนโชไหมโอ้โหยังไม่ได้ทุกคน แล้วก็อันนี้เข้าไปก่อนถับไปก่อนนะผมเทสึกะเทนโชเด้งมาแล้วเทสึกะเทนโชปับปับปับ ตายไปเลยโอ้โหอย่างโกงเป็นไงล่ะ skill อย่างสวยสดงดงามอาราม2อารามพระราม4พระราม5พระราม7พระราม8เลยครับผม เรียบร้อยโอ้โหเทสึกะเทนโชเป็นตัวแบก แบกก็บ้าแล้วครับผมตัวอื่นแบกนะฮะมาทุกคนคนที่2ก็มีอิจิโกะเหมือนกันอย่างนั้นเหรอแต่มาดูกันว่าใครจะเป็นอิจิโกะตัวจริงนะครับผมไปเลย มาดูกันว่าใครจะเป็นอิจิโกะตัวจริงตอนนี้เราก็ขึ้น UR ไปที่เรียบร้อยนะครับกับอิจิโกะของเรา บอกเลยว่าตัวอวยของเราแน่นอน แซมโบสกุระเปิดมาก่อน ulti ตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วยังไงล่ะก็เลยเบาไปหน่อยนะฮะแล้วก็เทลชิโร่ ulti เข้าไปยาโบะเข้าไปเปียงเข้าไปแข็งไม่แข็งครับติดล็อกแล้วก็ไปครับผมยังไงมาโต้พัดพับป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 ับ ติดโกลหนหนึ่งตัวละครแล้วก็ท่านเนสึโบะโบะ โบะเข้าไปหลดโกรธไปหน่อยก่อนแล้วผมแล้วก็ยิงแตงโมนะครับ อาจจะฟาดไปก่อนรอบนี้จะตายอย่าเพิ่งตายโอเคตายไปหนึ่งตัวละครแล้วก็เคบาจิเอ้ยเทสแกตเทนโชไฟโป๊ะโป๊ะติดขี้ปึ๊บนี่ไงเบียคุยะแตกเลยไงล่ะโอ้โห เบียคุยะแบบตัวประกอบก็โดนไปหน่อยติดขี้ทีหน้าแห่ผมบอกเลยอย่าให้ติดขี้มา เป็นยังไงนี่ไงอิจิโกะตัวปลอมตายไปที่เรียบร้อยครับผมร่างตัวจริงอยู่กับผมต่างหากล่ะปับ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 นี่ไงล่ะเก็บไปอีกหนึ่งตัวละครนี่ไงตัวแรงที่ผม ตัวแรงที่สุดอยู่กับผมยังไงล่ะ <laughs> เทสึกะเทนโชอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เราอยู่อันดับ3ที่เรียบร้อยนะผมเพิ่ง arena เพิ่งรียังไงล่ะมาดูอีกสักรอบหนึ่งครับผมคนนี้ก็มีอิจิโกะอีกแล้วโอ้ my god อิจิโกะอย่างนั้นเหรอ อิจิโกะอย่างนั้นหนึ่งนะก็มาดิครับอิจิโกะอย่างนั้นเหรอก็มาเลยเราไม่รอแล้วครับผมเราไม่รีรออิจิโกะต้องเจอของจริงจะเป็นยังไง บีคุยะเปิดไปที่บีคุยะก่อนนะผมแซมบงซากุระ ปับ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 ลดเลือดไหลไปก่อนนะครับผมแล้วก็โทชิโร่ ulti เข้ามาเปี้ยงเข้าไปปุ๊บติดแข็งไหมติดแข็งไหมโอ้ลดเกาะไปก่อนครับผมแล้วก็มาซึโมโต้พัดมาปับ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  แล้วก็ซันเงสึฟาดโป๊ะโป๊ะติดคีบไปด้วยปึ๊บ แล้วก็แตงโมครับผมยินแตงโมมาโมซูโบโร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 เปี้ยวหนึ่งตัวละครด้วยกันนะผมแล้วก็เทสกะเทโช โป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไปตายไปอีกตัวละครเคมบาจิมาอีกรอบนึง ฟาดไปโอ้ติดบล็อกอีกแล้วครับผมแต่ยังไงไงก็เก็บได้ปึ๊บโทชิโร่ปล่อยไปมาซึโมโต้ปะปับปับปึ๊บปึ๊บ ซันเงสึปึ๊บนี่ไงแล้วก็อิจิโกะฟาดเก็บงานไปอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ปุ๊บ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 อิจิโกะก็ลงไปเดสมอลเล่อีกแล้วเป็นไงตัวแบกของผม ไม่มีใครสู้ได้ครับผมเพราะอิจิโกะเราอยู่ในทีมทำให้เราทีมเราเก่งขึ้นมากๆนะฮะ ulti มายาบอลไปกินเปี้ยงไม่ตายอย่างนั้นเหรอเทสึกะเทนโช ปิดฉากไปเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยงเรียบร้อยโอ้โหเทสึกะเทนโชปิดฉากอย่างสวยงามครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับอิจิโกะร่าง UR ของเราบอกแล้วไงล่ะว่า ยังไงเราก็ต้องปั้นตัวพระเอกให้สุดเก่งนะฮะใครที่ดูถูกว่าเราเป็นตัวประกอบอย่างนั้นล่ะ มันต้องโดนเทสึกะเทนโชนั่นเองนะครับผมในอนาคตผมจะปั้นให้สุดแน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยว่าดาวจะเป็นสีรุ้งยังไงรอติดตามเลยนะครับผมโอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปมากๆเลยนะครับผมใครอยากดูอิจิโกะสีรุ้งคอมเมนต์มาเลยครับผม
Trapping out the bando.
Fuck your squad.